This is the Brain Tenders Podcast, a slow sip of thought and empathy.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Brain Tender ครับ มีคำถามหนึ่ง ที่ผมอยากชวนคุณคิดในคืนนี้ ถ้าคุณรู้สึกโดดเดี่ยว ว่างเปล่า จนทนไม่ไหว และถ้ามีบางสิ่ง ยื่นมาให้คุณสัมผัส บางสิ่งที่รับประกันว่า ถ้าคุณจับมัน คุณจะรู้สึกเต็ม คุณจะรู้สึกเชื่อมต่อ คุณจะรู้สึกตื่นเต้น แบบที่คุณไม่เคยรู้สึกมาก่อน แต่มีเวลาจำกัดแค่ 90 วินาที คุณจะยอมจับมันไหมครับ ทุกวันนี้ อำนาจเหนือธรรมชาติแบบนั้น อาจไม่ต้องมาเคาะประตูเรา เพราะมันอยู่ในฟีดที่นิ้วเราปัดผ่านทุกเช้า เรากำลังปัดฟีด หรือเรากำลังเรียกอะไรบางอย่างเข้ามาในใจเรากันแน่ ในภาพยนตร์เรื่อง Talk to Me มือเซรามิก คืออุปกรณ์จัดปาร์ตี้สุดฮิต มันคือยาเสพติดชนิดใหม่ คือ viral challenge ที่วัยรุ่นท้ากันทำ กฎมีอยู่ว่า จุดเทียน จับมือ แล้วพูดว่า Talk to me วิญญาณจะปรากฏตัว แล้วถ้าเรากล้าพอ เราจะพูดว่า I let you in ในทางจิตวิทยา นี่คือการใช้โดปามีนลัดด้วยการเสพสัมผัส ในโลกที่เรารู้สึกว่าการสัมผัสกันจริงๆ มันช่างแสนยากเย็น การได้หายสัก 90 วินาที มันจึงหอมหวาน แต่ถ้าเรามองลึกลงไปในตาของมีอา ตัวเอกของเรื่อง เราจะเห็นว่า เธอไม่ได้แค่เหงา แต่เธอกำลังเศร้า เธอแบกรับความโศกเศร้าที่ยังไม่ได้ถูกจัดการ จากการตายของแม่ และความสัมพันธ์ที่เหินห่างจากพ่อ สิ่งที่เธอโหยหา ไม่ใช่แค่ความเสียววูบวาบ แต่คือการเชื่อมต่อ และนั่นคือจุดที่อันตรายที่สุดครับ เพราะเมื่อความเจ็บปวด มันผลักไสให้เราโหยหาการเชื่อมต่อ จนเราพร้อมที่จะเปิดประตูให้อะไรก็ได้เข้ามา เพราะเมื่อความโศกเศร้า ผสมกับความโหยหา มันจะกลายเป็นแรงผลัก ที่อาจพาเราข้ามเส้นโดยไม่รู้ตัว แล้วสัมผัสหรือการเชื่อมต่อที่ปลอดภัยมันหน้าตาเป็นยังไง คืนนี้ผมอยากชวนคุณให้นึกถึงภาพของชายคนหนึ่ง ชายที่มักจะปรากฏตัวในข่าว ด้วยภาพลักษณ์ที่ดูสงบ ชายที่เมื่อถ่ายรูปกับแฟนคลับ เขาจะเว้นระยะเสมอ มือของเขาจะไม่แตะต้องตัวของอีกฝ่ายถ้าไม่จำเป็น เขาคือ Keanu Reeves ภาพจำร่วมสมัยของการเคารพพื้นที่ส่วนตัว ในยุคที่ทุกคนพยายามจะเข้าถึงกันให้ได้มากที่สุด เคียนูเลือกที่จะถอย นี่ไม่ใช่แค่ความเป็นสุภาพบุรุษ แต่คือบทเรียนของคนที่ก้าวข้ามอุปสรรค รวมถึงเป็นทัศนคติของคนที่ผ่านความสูญเสีย ของโศกนาฏกรรมส่วนตัวมานับไม่ถ้วน อาทิเช่น การเสียชีวิตของริเวอร์ฟินิกซ์เพื่อนสนิทของเขาในปี 1993 นอกจากนี้ในปี 1999 ลูกสาวของเขา เอวา ซึ่งเกิดกับแฟนสาวเจนนิเฟอร์ชาย ได้เสียชีวิตขณะคลอด และต่อมาไม่นาน ประมาณ 18 เดือน หลังจากเสียลูกสาวไป เจนนิเฟอร์ชายเองก็ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตเช่นกัน ด้วยเหตุนี้ ความโศกเศร้าและความสูญเสีย จึงทำให้เขาเข้าใจราคาของการถูกล้ำเส้น และเข้าใจคุณค่าของพื้นที่ปลอดภัย การเว้นระยะของเขาจึงไม่ใช่แค่การเคารพผู้อื่น แต่มันเป็นการเปิดพื้นที่ให้ความเศร้าภายในได้หายใจ โดยไม่ต้องรีบปิดมันด้วยเสียงของฝูงชน ในโลกที่ฝูงชนมักตะโกนว่า ใกล้อีก ใกล้อีก การเว้นระยะของเคียนูกลับบอกเราว่า ต่อให้คุณอยู่ใกล้ผมแค่ไหน ผมก็เคารพคุณ ความเป็นสุภาพบุรุษที่ว่านี้นำมาสู่หัวใจของเรื่องเล่าในวันนี้ นั่นคือคำว่า ขอบเขตและการยินยอมครับ ในทางจิตวิทยา สมองของเรานั้นถูกออกแบบมาให้รู้สึกปลอดภัย เมื่อเราได้เลือก และเมื่อเรารู้สึกว่า เรามีสิทธิ์ในร่างกายของเรา แม้การพูดว่า I let you in ในหนัง มันคือการยินยอม แต่มันคือการยินยอมที่อยู่ภายใต้แรงกดดันของสังคม มันเหมือนเวลาที่เราไปปาร์ตี้ แล้วเพื่อนยื่นแก้วเหล้าให้ เสียงเชียร์ของกลุ่มทำให้เราประเมินความเสี่ยงต่างๆต่ำลง แต่สำหรับมีอา แรงขับของเธอมันลึกกว่านั้นครับ มันคือสิ่งที่ผมเรียกว่า วงจรความเศร้าที่ยังไม่ถูกจัดการ และมันทำงานแบบนี้ครับ ยิ่งเราเศร้า หรือเราเจ็บปวดจากข้างใน เราจะยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว เมื่อรู้สึกโดดเดี่ยว เราจะยิ่งโหยหาการเชื่อมต่อ ไม่ว่าจะจากคน หรือแม้แต่ผี และเมื่อเราโหยหา เราจะยิ่งยอมทำลายขอบเขตของตัวเอง เรายอมให้คนอื่น หรือสิ่งอื่นเข้ามาสิงเรา เพื่อแลกกับการไม่ต้องรู้สึกว่างเปล่า เพราะในความเงียบที่ยาวนานที่สุด เราแค่ต้องการใครสักคนที่ได้ยินเสียงของเรา ที่น่าเศร้าคือ การเชื่อมต่อแบบนั้นมันไม่ใช่ของจริง มันทิ้งไว้แค่ความว่างเปล่าที่มากกว่าเดิม แล้ววงจรเดิมๆ ก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้น ใน Talk to Me กฎเหล็กคือห้ามเกิน 90 วินาที 90 วินาที คือขอบเขตที่ชัดเจน มันคือเส้นแบ่งระหว่างการละเล่น กับการถูกกลืนกิน และมีอา ก็คือคนที่ทำลายกฎข้อนี้ซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าคุณดูหนัง คุณจะเห็นได้ว่า เธอไม่ได้ทำลายมันเพราะความคึกคะนอง เธอทำลายมันเพราะความหวัง ความหวังที่จะได้เชื่อมต่อกับแม่ของเธออีกครั้ง เธอโกหกเพื่อน โกหกตัวเองว่าควบคุมมันได้ เพียงเพื่อจะได้สัมผัสกับความรู้สึกที่เธอสูญเสียไป มันเหมือนชีวิตจริงของเราไหมครับ เวลาที่เราบอกกับตัวเองว่า ขออีก5 นาที แล้วเราก็ไถฟีดไป2 ชั่วโมง หรือเวลาที่เราอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ แต่เราก็ยังอนุญาตให้เขาเข้ามาทำร้ายเรา ซ้ำแล้ว ซ้ำเล่า เพราะเรากลัวความว่างเปล่าที่เราจะไม่มีใคร เราทุกคนต่างมีเส้น 90 วินาทีของตัวเอง คำถามคือ เรากำลังใช้เส้นนั้นเกินเวลากับอะไรอยู่หรือเปล่า มาถึงตรงนี้ เราจะเห็นทางเลือกสองทางในการรับมือกับความเจ็บปวดและความโศกเศร้า ทางเลือกที่หนึ่งแบบมีอา คือการตอบสนองต่อความเศร้า ด้วยการทำลายขอบเขต นั่นคือการแสวงหาสิ่งเร้าจากภายนอก ยอมให้ผี ยอมให้ยาเสพติด และยอมให้คนอื่น เข้ามาสิงเรา เข้ามาเติมเต็มให้กับเรา เพียงเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องอยู่กับความจริงข้างใน ทางเลือกที่สองแบบ Keanu คือการตอบสนองต่อความเศร้า ด้วยการสร้างขอบเขต คือการปกป้องพื้นที่ภายในของตนเอง เขาผ่านความเจ็บปวดมา และบทเรียนที่เขาได้ คือการให้เกียรติพื้นที่ของตัวเอง และการให้เกียรติพื้นที่ของผู้อื่นไปพร้อมๆกัน เขาเลือกความสงบ เขาเลือกที่จะไม่เล่นใหญ่ตามคนอื่น เพราะเขารู้ว่า การเยียวยาที่แท้จริง ไม่ได้มาจากการถูกสิง แต่มาจากการอยู่กับตัวเองอย่างเข้าใจ ในขณะที่โลกโซเชียล และคนทั้งห้องในปาร์ตี้ ตะโกนว่า เอาอีก แรงอีก ใกล้อีก คนที่แข็งแกร่งที่สุด คือคนที่กล้าพูดเบาๆว่า ผมพอแล้วครับ เพราะฉะนั้นในคืนนี้ หากคุณรู้สึกว่าคุณกำลังถูกบางอย่างดึง ไม่ว่าจะเป็นฟีดบนโซเชียล ปาร์ตี้ ความสัมพันธ์ส่วนตัว หรือภาระต่างๆในการงาน ผมขอมอบพิธีกรรม 90 วินาที แบบ The Brain Tender เพื่อช่วยให้เรากอดตัวเองให้เป็นครับ ขั้นที่ 1 กลับไปหาส่วนที่เจ็บปวด หยุดและรับรู้ว่า ส่วนหนึ่งในตัวเรากำลังเหงาหรือเศร้า แทนที่จะหนีมันด้วยโดปามีนลัด หรือฟีดมือถือ ให้เราหันหน้าไปหา และรับฟังมัน ถามมันเบาๆว่า เธอต้องการอะไรจากฉัน บางทีมันก็แค่อยากให้เรารู้ว่า มันอยู่ตรงนั้น ขั้นที่ 2 มอบสัมผัสที่เป็นของเราเอง นี่คือการนำทัชกลับมาใช้กับตัวเองก่อน เมื่อรับรู้ส่วนแรกแล้ว ให้เรามอบสัมผัสที่อ่อนโยนให้ตัวเอง เช่นการวางมือบนหน้าอก กอดตัวเอง หรือการอยู่ในท่าที่สงบที่สุดสักพัก นี่คือการตอบสนองความโหยหาสัมผัส โดยทรัพยากรของเราเอง ไม่ใช่จากผี หรือจากเทคโนโลยี ขั้นที่ 3 ฝึกบทสนทนาแห่งการยินยอม หลังจากเราเต็มจากข้างในแล้ว เราจะมีพลังมากพอที่จะสร้างขอบเขตให้กับโลกภายนอก การฝึกพูดว่า ฉันขอเวลาอยู่กับตัวเองสักพัก หรือขอบคุณที่เชิญนะ แต่วันนี้ผมขอพักก่อน นี่คือการนำความชัดเจนแบบกฎ 90 วินาทีในหนัง มาใช้ในชีวิตจริง ในบางช่วงของชีวิต ที่ความไม่แน่นอนย่างกรายเข้ามา เราต่างก็มีผีในใจของเราเอง ผีที่ชื่อว่าความเหงา ผีที่ชื่อว่าความโศกเศร้า Talk to me เตือนเราว่า อย่าให้ผีเหล่านั้นผลักเราข้ามเส้น 90 วินาที จนเราสูญเสียสิทธิ์ในการเป็นเจ้าของร่างกายและจิตใจของเราไปคำถามสุดท้ายที่ผมอยากจะฝากไว้ในคืนนี้ คือคำถามที่ผมก็ถามตัวเองอยู่บ่อยๆครับ ถ้าคืนนี้ ความโศกเศร้า หรือความเหงามาเคาะประตูในใจคุณ คุณจะเปิดรับมัน หรือพูดกับมันนานแค่ไหน ก่อนที่คุณจะพูดกับมันเบาๆว่า ขอบคุณนะ ที่มาเยี่ยม แต่สำหรับคืนนี้ ฉันพอแค่นี้ก่อนนะ แล้วเจอกันใหม่ศุกร์หน้ากับ The Brain Tender สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ